สวัสดีครับ แวะดูนะ ด่าน อะไร ด่านเป่า เนาะ เป่านะฮะสภ.บางพลีนะครับ บางพีบางพีบางพีสภ.บางพีนะครับ ผ่านมาผ่านมา
เขาจะส่งของเสร็จส่งของ ไม่ไม่ดื่มครับ เป่าได้ครับ ไม่ดื่มเหล้าเนาะ
กล้อง กล้องไปไหนอะ กล้อง body camera คนเนี้ย ฮะ กล้องอยู่ไหนปฏิบัติหน้าที่อะ กล้องอะกล้องอะ ฮะเปิดกล้องไหม มีกล้องไหมเนี่ย ฮะ ครับสภ.บางพลีนะครับ ผ่านมา มีตัวคอนคอนเมื่อกี้กล้องอยู่ไหนกล้องอะ ฮะ กล้องอยู่ไหน กล้อง body camera อยู่ไหน ปฏิบัติหน้าที่อ่ะคุณต้องติดกล้องด้วยไหม กล้องท่านต้องมีไหม พระบิดา ฮะกล้องท่านอยู่ไหนกล้องอ่ะ
อะไรบางที
ฮะปฏิบัติหน้าที่อ่ะกล้องอยู่ไหน body camera
กล้องไม่ใส่แล้วสุดอะไรครับผู้คุมด่านชื่ออะไร
ฮะ
นะผู้คุมด่านด้วยครับ
สรุป ยังไงเนี่ยเธอไม่พร้อมอย่ามาปฏิบัติหน้าที่
จากอะไรครับไม่มีป้ายบอกเลย
กล้องไม่กล้องท่านไม่มีเนี่ยลูกน้องท่านนะผู้กอง
จากอะไรครับตอง
ลูกน้องท่านไม่มีกล้องเนี่ย
ได้เลยครับคุณศักดิ์
นี่อะไร
บางทีครับ กล้องไม่มีกันเลยอ่ะ
แบบเรียวไทม์ไม่ต้องพูดถึง เต็มคันสภ.บางพลีครับสภ.บางพลี เนี่ย สาม นะครับเห็นไหมสองศูนย์สามแปด ไม่ต้องรีบไปไหนเอ้า ตรวจต่อดิ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
จะรีบไปไหนเอ้า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไปครับเก่าครับนี่เก่า ทำถูกครับจะหนีทำไมครับ
ตัวต่อสิ
ตรวจต่อสิ
เป่าต่อเลย
กล้องไม่เปิดกล้องไม่มีอ่ะ
ไหนผู้กอง
ทำไมครับไม่มีป้ายเลย
ทงโค้งด้วยเนี่ย
วางไอ้เงียบมากเลยอ่ะ แล้วหนีทำไมครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ กลัวอะไรอ่ะ เป่าต่อสิครับ เป่าต่อหมวกทองเป่าต่อ เป่าต่อครับ ทำไมไม่เป่าต่อล่ะ ไปแล้ว เป่าต่อครับเป่าต่อ เป่าแอลกอฮอล์ต่อ แต่ไม่เป่าต่ออ่ะทำถูกอ่ะ เป่าดิ เราเป็นภาคประชาชนจะได้ดูด้วยไง จะกลัวอะไรเอ้า เป่าดิ ทำไมเป่าต่ออ่ะ แหม อีกคนไปไหนรหัสบอกไม่รู้เลยรหัสอะไรเนี่ย กล้อง body camera ยังไม่ติดอ่ะ ไม่มีครับ เงียบจิ๊บ ไม่เป่าต่อด้วย นะทางโค้งเห็นไหม โค้งมา ปลายร้อยห้าสิบเมตรนู่นถึงนู้น นี่นะ เป่าต่อดิ ชุดหมวกทองนะครับชุดหมวกทอง เรียกประชาชนเป่าแอลกอฮอล์นะครับ เอ็มีเครื่องหนึ่งไม่เหรอ ป๋าสมุด ไว้เครื่องนี้ โทรศัพท์ขอเครื่องนี้ ขอดูนั่นหน่อยดูคลิปหน่อยคลิปวันนี้คลิปของที่ออกปากกาปากเตียงออกอ่ะชุดหมวกทองอ่ะ
ด่านเป่าไหนป้ายด่านเป่าผู้กอง
เขาตรวจคนอ่ะ ผู้กองไม่เรียกมาเป่ามาผู้กอง
ด่านเป่าไม่ไม่เป่าใหม่ผู้กอง
บริเวณนั้นมีกล้องบันทึกไหมผู้กองมีแบบ real time ไหม
กล้องทีวีก็มีอ่ะ
แบบ real time อ่ะ ท่านเรียกประชาชนไปเป่าตรงนั้นอ่ะท่านมีไหมผู้กอง แบบ real time อ่ะ มีไหม ไม่เป่า ไม่เรียกแล้วครับ เป่าดิ ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าจะดูสดไม่ดูใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเข้าใจ
มาถือก่อน อะไรก่อน อะไรก่อนปะคุยก่อนเลย
อ๋อเขาในข้อกฎหมาย
คอมเมนต์มาใน TikTok แล้วก็มาใน Facebook อะไรต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับเรื่องการดักซุ่มจับเนี่ยเราเห็นตำรวจเนี่ยสามสี่คนคนหนึ่งสองคนเนี่ยไปดักซุ่มจับตามที่ต่างๆเดี๋ยวมันผิดกฎหมายไหมมันทำได้ไง ทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเดี๋ยววันนี้
เห็นไหม
ช่างทำผิดช่างทำถึงรับด่านเป่า
มา ตอบคำถามนะครับแล้วก็บอก
ไม่เป่าต่อล่ะ
ไม่เป่าต่อครับเป่าสิ
ทั้ง เอฟ ซี ที่เป็นประชาชนแล้วก็เป็นน้องๆที่เป็นตำรวจ
เออคันนี้ไม่เป่าอ่ะ
วันนี้มาตอบคำถาม เอฟ ซี หลายคนเลยนะถามผมมามากเลยครับทั้งคอมเมนต์มาใน TikTok แล้วก็มาใน Facebook อะไรต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับเรื่องการดักซุ่มจับเนี่ยเราเห็นตำรวจเนี่ยสามสี่คนคนหนึ่งสองคนเนี่ยไปดักซุ่มจับตามที่ต่างๆเดี๋ยวมันผิดกฎหมายไหมมันทำได้ไงเออทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรเดี๋ยววันนี้มา
ฟังนะฮะ ถ้าไม่ใช่หน้าที่อย่าหาทำนะครับ
ตอบคำถาม แล้วก็บอกทั้ง เอฟ ซี ที่เป็นประชาชนแล้วก็เป็นน้องๆที่เป็นตำรวจเพื่อนรักตำรวจทั้งหลายนะรับฟังไว้นะครับผมขอแยกออกเป็นสองส่วนนะ
เป่าต่อเลย เขาไม่ใบกี่
ไอ้ดักซุ่มจับเนี่ยที่ไปกันคนสองคนไปยืนตามตอกซอกซอยหรือหัวมุมอะไรเงี้ย ประเด็นแรกเนี่ยที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ย ในส่วนตัวผมมองว่าผมไม่เห็นด้วยเลยนะผมไม่เห็นด้วยนะคือแม้ทางกฎหมายเนี่ยคุณจะมีอำนาจ นะในทางกฎหมายคุณมีอำนาจจะเรียกรถหยุดในทางอะไรสำหรับตำรวจจราจร
ไม่เป่าต่อแล้ว
แต่การที่คุณไปยืนคนสองคนสามคนดักซุ่มตามที่ต่างๆผมไม่เห็นด้วยนะผมบอกว่างี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ แม้จะไม่ผิดกฎหมายแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่ดีงามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจจราจรนะครับจะเรียกรถหยุดในทางจะตั้งจุดตรวจจุดอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่บนท้องถนนนะครับมี นายตำรวจสัญญาบัตรกำกับดูแลการปฏิบัติออกใบสั่งเช่นด่านเป่าเมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็ว่าไปตามข้อสั่งการใช่
เนี่ยมีแค่นี้กลวยไฟแค่นี้ครับ
ดังนั้นตำรวจ ในส่วนตำรวจจราจรเนี่ยที่ไปเรียกอะไรเงี้ย ผมไม่เห็นหนึ่งผมไม่เห็นด้วยแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีเรื่องมีราวเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องโทรมาปรึกษาผมเลยนะ ผมถือว่าคุณไม่รักษาระเบียบแบบแผนและทำให้คุณทำให้ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันสูญมันเสียหายมันเสียภาพแล้วประชาชนเขาก็ไม่ชอบนะครับแล้วมัน มันมองได้เลยว่าการที่คุณไปทำอย่างเงี้ย
ผมโทรศัพท์มันเบานะโทรศัพท์ผมอะ
มันเป็นเรื่องของการไปแอบเรียกรับผลประโยชน์ต้องมองอย่างนี้กันทั้งหมดแต่เมื่อคุณถูกมองอย่างนี้คุณยังไปทำอยู่อีกล่าสุดก็มีนะครับที่ตำรวจเนี่ยไปแถวสนประเวศใช่ไหมคนหนึ่งจราจรไปดักอยู่อะไรเงี้ยแล้วตอนทั้งเจอชาวบ้านก็ไปไลฟ์สดไปแล้วก็วงแตกไปอย่างนี้นะถ้ามีเรื่องมาถึงผมหรือเป็นผู้ใต้บัญชาผมเนี่ยผมบอกนะเรื่องพวกนี้ไม่รักษาระเบียบแบบแผนแบบนี้ พี่เอาเป็นวินัยร้ายแรงเลยนะครับไม่ใช่แค่วินัยไม่ร้ายแรงวินัยร้ายแรงคือไล่ออกปลดออกอย่างเดียวนะเราบอกเลยนั้นเลิกนะครับใครพบเห็นนะตำรวจจราจรที่ไปซุ่มจับอะไรเงี้ยนะช่วยกันถ่ายนะช่วยกันไลฟ์สดมาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ปรารถนาเว้นแต่เขาจะตั้งด่านเป็นเรื่องเป็นราวบนท้องถนนนะครับมีในบทสัญญาบัตรมากำกับดูแลนะครับมี
ผู้กอง
กรวยยางมีสัญญาณไฟนะครับเรื่องแต่ไอ้คนสองคนเนี่ยที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ยไปอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้อะไรเงี้ยไม่เอานะครับเลิกนะครับแล้วก็
ผู้กองไม่เรียกประชาชนเป่าใหม่เอา เรียกเป่าดิ ใจดูด้วย
ประชาชนก็จะช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมเหล่านี้ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่สาธารณชาติไม่พึงปรารถนา
ผู้กอง
ส่วนอีกอย่างนึงครับคือที่ไม่เจอเป็นตำรวจจราจรนะเป็นตำรวจสายตรวจนะหมวกทองนะ
เรียกประชาชนเป่าเมาใหม่ดิ
สองคนสามคนเนี่ยไปซุ่มจับตามหัวมุมตามถนนเนี่ยอันนี้ผมอยากจะเรียนประชาชนทั้งหลายนะครับและ
ผู้กอง เรียกประชาชนตรวจเป่าเมาใหม่ดิ
เอฟ ซี ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่า ปกติแล้วการปฏิบัติงานของตำรวจสายตรวจเนี่ยเขาเป็นคู่บัดดี้คือรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแล้วก็สองคนก็ออกตรวจไป บางพื้นที่ที่มีกำลังคนพอก็รถมอเตอร์ไซค์สองคันก็สี่คนขับตรวจไป
ไม่เรียกแล้วครับตอนนี้ไม่เรียกนะฮะไม่เรียก
ตำรวจสายตรวจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหน้าที่ในการ
ไม่เรียกประชาชนไปเป่าแล้วนะฮะชุดหมวกทองนะฮะ
ป้องกันนะขับรถออกไปตรวจจุด
ชุดหมวกทองชุดปราบปรามนะครับ
ตู้แดงครับขับรถปรากฏกายเพื่อป้องกันอาชญากรรม
แต่ เรียกประชาชนเป่านะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี
นะฮะเป็นการตรวจค้นแทนนะเมื่อกี้สักพักนี้มีการเป่านะฮะ
วิทยุสั่งการจาก จากศูนย์วิทยุของโรงพักเนี่ยให้หยุดพักแล้วก็ตั้งจุดสกัดบริเวณพื้นที่ต่างๆเพื่อจะตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายบางทีเราเห็นว่าตามใต้สะพานจุดกลับรถเนี่ยเพียงกลับรถเพิ่งไปเจอตำรวจสี่คน
แต่นี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน เป่าต่อ
รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เนี่ยแล้วก็เปิดไฟที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เรียกรถหยุดเนี่ย
เปิดสักพักมีเจ้าที่หนึ่งนายนะครับไม่มีกล้อง
พวกนี้เขาจะตรวจพวกยาเสพติดกับอาวุธปืนนะครับหลักๆคือยาเสพติดกับอาวุธปืนก็ตรวจค้นซึ่ง
body camera นะครับหนึ่งนายนะฮะบอกไว้ก่อน เป่าไหมเป่าไหม
คดีจำนวนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เป่า
นะคดียาเสพติดอาวุธปืนก็ตรวจได้จับได้จากจากลักษณะนี้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ไม่คิดว่า
เป่าไหม อันนี้ที่ผมกำลังฟังอยู่เป็นของท่านนะครับพันตำรวจโทนะฮะ
บริเวณดังกล่าว นะครับนั้นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดของตำรวจสายตรวจมีสองแบบเขาตั้งเป็นเรื่องเป็นราวท้องถนนตรวจค้นกัน
อัดเอ่อนะชื่อละอัดดุลใช่ไหมครับ อุเทน นะครับ
กับที่สองก็คือเป็นระดับจุดสกัดเนี่ยตั้งกันสองคนสาม
เป็นนักกฎหมายนะครับเป็นนักกฎหมาย ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
แล้ว
บอกวิธีการนะบอกวิธีของเจ้าที่ตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่แบบไหนนะฮะชุดหมวกทองนะครับแบบไหน ชุดจราจรแบบไหนการตั้งด่านจุดตรวจเป่าแอลกอฮอล์เป็นแบบไหนนะฮะมันมีขั้นตอนนะครับมันมีลักษณะในการที่พวกท่านเอาประชาชนไปเป่าเนี่ย ท่านมีการบันทึกไหมนะครับแล้วมีท่านมีอำนาจไหม ชุดหมวกทองไปปราบปรามยาเสพติดดีกว่านะครับ ไปหาปราบปรามยาเสพติดหรือไปหาแหล่งที่ค้ายาดีกว่าครับ นะฮะ เป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ดีกว่าเยอะ นะฮะ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมพูดตรง ทำไมอ่ะพอประชาชนเขามาไลฟ์สดต่อเนี่ยทำไมพวกท่านไม่ทำต่อ ถ้าคิดว่าพวกท่านทำถูกท่านก็ทำไป มีใครว่าอะไรครับถ้าทำถูกอ่ะแล้วลูกน้องท่านอีกคนนึงนะครับ body camera ไม่ติด มันคืออะไร นะครับแล้วทำไมต้องรีบออก รถตู้ทำไมต้องรีบออกครับ ถ้าทำถูกท่านจะกลัวอะไรครับ ผมถาม การที่ท่านไปเป่าเมาประชาชนน่ะกล้องแบบ real time มีไหมฮะกล้อง ซี ซี ที วี มีไหมบริเวณนั้นน่ะ มีไหมฮะไม่มี <coughs> ท่านเรียกประชาชนเขาไปเป่าเนี่ย ชุดหมวกทองเนี่ยไปเป่าเนี่ยท่านมีไหมกล้องนะแบบ real time มีไหมครับ ไม่มี ไม่ต้องพูดถึง ถ้าทำถูกทำเนี่ยครับ
คนขับมีใบขับขี่ไหมครับไม่ทราบคนขับจะมีใบขับขี่ไหม
ไม่รู้ว่าเปล่านะ มีไหมฮะ เอาประชาชนขึ้นรถตู้ไปเนี่ยครับ
รถตู้คันเป็นล้านอ่ะ
โอ้โห
สุดยอด ใช่รถผู้ต้องหาเนี่ยนะรถผู้ต้องหา
ดัดทิ้งเขาไปเลยนะครับ ใครขี่ไป เนี่ย
ถ้าถ้ารถเขาหายทำไงเลย
ผมถามครับบริเวณนี้นะฮะที่เรียกประชาชนเขาไปตรวจนะครับเรียกประชาชนเนี่ยไปเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยบริเวณนี้ มีกล้องแบบ real time ไหมครับบริเวณนี้มีไหมฮะ <coughs> มีไหมฮะไม่มี นะครับ ไม่มีแบบ real time
พี่ต้องเอารถเข้าไปด้วยใช่ครับผมว่ารถเข้าไปด้วยต้องเอารถ
นะ อ๋อ ทำถูกทำไปไม่ว่าครับสภ.บางพลี นะครับ
ดีครับบางที หมวกกองเป่าแอลกอฮอล์ครับผมดู ใช่ครับจุดตรวจอะครับจุดตรวจอะไรอะครับ
เมื่อสักพักนี้นะฮะไม่มีนะมีเจ้าที่หนึ่งนายนะฮะไม่มีกล้อง body camera นะครับไม่มี
ใช่ทำถูกทำไปเลยครับ เก็บทำไมครับเป่าเป่าครับ ที่เราทำถูกอ่ะ
ทำถูกทำไปครับไม่ว่าอะไรฮะ
เป่าไม่มีอะไรเลยกล้องอะไรไม่มีเลย
พวกท่านนะ พวกท่านพวกท่านไปจับยาบ้าดีกว่านะครับไปหาผู้ค้านะครับไปหาผู้ค้า ผู้ขายดีกว่านะครับไปหาแหล่งนะครับ ไปหาแหล่งเที่ยวขายานะครับไปจับดีกว่า นะฮะ
รวยใจแล้วหมดใส่รถเขาทำไงอ่ะ
นี่นะ สิ่งปกคลุมไม่ต้องมีครับ เจ้าที่ทำได้ทุกอย่าง
เนี่ยดูเนี่ย
สิ่งปกคลุมไม่มี ไม่ <coughs> ต้องจำเป็นฮะสิ่งปกคลุม
หล่นมาเนี่ยเนี่ย ทำงานเดียวหล่นมา
ไม่สน ไฟแป๊บๆก็ไม่เปิดอ้าวอ้าวเพิ่งหัดขับรถมั้งเนี่ย มีแบบขี่ป่ะเนี่ย แบบขี่มีเปล่า เออ ทำถูกทำไปเลยครับใครว่าอะไร เป็นทางโค้งนะ นะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะฮะ สปอฟังพี่ส่งเข้าประกวดอีกแล้ว นะครับ นี่ผู้กองเขาดีนะมีกล้องนะครับมีกล้อง ชัดเจนนะครับมันต้องมีแบบนี้นะการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ต่ออะไรไม่ได้ครับ
ไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ โอ้ยปล่อยท่านยกคนเดียวเนี่ยเอาแล้ว
พอเนี่ยครับ
เอาว่ากันไป
สายเป่าครับไม่มีป้ายเป่าครับ
ไม่ต้องฮะไม่ต้องเอาเชือกมัดไม่ต้องอะไรผูกไว้งั้นแหละ
เชือกก็ไม่มีครับวางง่ายเฉยๆจะหล่นไม่หล่นไม่สนใจหรอก
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพวกเราของหลวง เงินภาษีประชาชนทั้งนั้นนะครับเนี่ย ไม่ใช่เงินภาษีพวกท่านเนี่ย
พวกท่านพวกท่านมาเป่าประชาชนนะพวกท่านจะกลัวอะไรอ่ะเป่าต่อดิ
เขาเป็นเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นครับไม่สนใจแล้วครับวางอย่างเงี้ยหล่นไม่หล่นนี่
เป่าต่อ แต่พวกท่านทำถูกเป่าต่อเลยครับไม่ต้องกลัว
นะครับ
โอ้โห บันเทิงเลย สนุกเลย
ไม่มีอะไรเลยกับสารเป่า เป่า ไม่ใช่ครับ
ทำถูกทำไปครับ เราไม่ได้ว่าอะไร
เออ ผมก็ถูกท่านก็ทำต่อท่านก็เป่าต่อครับ
โอเคนะผมว่าขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะไลฟ์แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว นะครับ
เป่าอะไร
มันใช่ไหมเนี่ยมันมันถูกต้องหรือไม่ครับ ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ